สลัดได้อร่อยทีเดียวครับ ส่วนมากเวลาที่เราจะทำสลัดนะครับ เราจะใช้เป็นมันฝรั่งลูกเล็ก ฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า new potato นะครับ new potato ก็แปลว่ามันฝรั่งที่ใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะมีลักษณะเนี่ยฮะ ลูกที่เล็กกว่านะครับ ผิวก็จะบาง คุณผู้ชมสามารถทำความสะอาดผิวให้ดีนะฮะ แล้วก็นำไปนึ่งหรือนำไปต้มให้สุกก็ได้ ผิวรับประทานได้นะครับ อันนี้นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาออกจากความร้อนเลยนะฮะ โอเค พระเอกอีกตัวหนึ่งนอกจากมันฝรั่งก็คือมะกอกนะครับ วันนี้พลใช้มะกอกดำนะครับ ใช้สักประมาณ 10 ผลก็ได้นะครับ มะกอกดำนะครับก็เป็นเหมือนยาฝาดสมานนะครับ ช่วยแก้ไข โรคออกตามลายฟันนะฮะ แล้วก็บำรุงกระเพาะอาหารนะครับ รสชาติเนี่ยอร่อยครับ มันๆนะฮะ แล้วก็สามารถทานเล่นอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนประกอบอื่นนะครับก็จะมีปลาทูน่านะฮะ ปลาทูน่าก็เป็นปลาทะเลที่ดีนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายบำรุงสมอง มีโอเมก้า 3 นะครับ ไขมันแน่นอนไขมันที่อยู่ในปลาทูน่าเป็นไขมันที่ไม่สามารถหาได้ในอาหารประเภทอื่นๆนะครับ เป็นกรดไขมันที่ดีนะครับ ดังนั้นต้องบอกว่าสลัดเมนูนี้เนี่ยดีต่อสุขภาพมากๆนะครับของทุกอย่างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมันฝรั่งออกมาเนี่ยหั่นเป็นชิ้นนิดหนึ่งนะครับ เมนูนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะง่ายแล้วจะอร่อยหรือเปล่า ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของพลเลยครับ น้ำส้มสายชูบาลซามิกนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อย ก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไป เพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ เกลือจะละลายยากครับ พริกไทยเล็กน้อยฮะ หรือบางคนอยากจะเอาไว้โรยหน้าก็ไม่ว่ากันนะครับ คนให้เกลือละลายก่อนที่จะใส่น้ำมันนะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวครับ เพื่อให้เมนูสลัดมันฝรั่งและก็มะกอกของเราเนี่ยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับ เพราะในน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับเขาจะมีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่สูงนะครับ ไม่ว่า Oryzanol Phytosterol หรือว่าวิตามิน E เองก็ตามนะครับเอาละครับ คนให้เข้ากันน้ำสลัดง่ายๆแค่นี้อร่อยแล้วเชื่อไหมครับ ที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไป ทูน่านี่ผมเอาน้ำออกนะครับ เคล้าเบาๆ ที่เหลือนะฮะไม่มีอะไรแล้วครับมะกอกพลใส่ทั้งลูกเลย มันฝรั่งครับ หอมครับผมใช้เป็นหอมสเปนนะฮะแต่ซื้อในบ้านเรานี่แหละครับเขาเป็นพันธุ์ของเขานะฮะ แล้วก็มะเขือเทศครับที่เหลือก็คือว่า เราเคล้าเบาๆนะครับเวลาที่คนเนี่ยฮะ อย่าคนแรงนะครับเพราะว่ามันฝรั่งแตกแล้วจะไม่สวยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนมาหั่นไข่เป็นชิ้นๆนะฮะ โอเค แล้วก็จัดลงจานสวยงามครับ แล้วก็โรยด้วย ผักไมโครสลัดนะครับ หรือจะเป็น herb สับหรืออะไรก็ได้นะฮะ ให้มี ใบอะไรเขียวๆเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ สลัดง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีแต่ส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพ สลัดมันฝรั่งกับมะกอกครับ